นอบน้อมกราบเบื้องพระบาทองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมกราบพระธรรมอันเป็นคำสั่งสอนที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ตรัสไว้ดีแล้ว ขอน้อมกราบพระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลายดังครูบาอาจารย์อรหันต์ทั้ง 28 พระองค์ถึงองค์หลวงปู่สายและปู่พุทธาผู้ก่อตั้งวัดคำสำราญแห่งนี้ ขอเจริญด้วยความตั้งมั่นแห่งทานศีลภาวนาสติสมาธิจงเพียรเกิดแด่พุทธบริษัทจากทั่วทุกสารทิศ ซึ่งเป็นดังลูกขององค์พระศาสดา ณ วันนี้พระคุณเจ้าเห็นแล้วมีความงดงามยิ่งนักเป็นระเบียบเรียบร้อยขอให้ทุกท่านวางมือลงตามสบาย หลังจากที่เราได้เดินจงกรม3 รอบ รอบศาลา เป็นกฐินที่วิเศษวิคุณมีการเดินจงกรม3 รอบ และเข้ามาสู่ศาลาโรงธรรมแห่งนี้ และมีการทำสมาธิภาวนาก่อนที่จะถวายทานด้วยอันนี้ถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนาซึ่งครั้งหนึ่ง องค์พระศาสดาของเรานี้ที่เป็นโพธิสัตว์อยู่ได้ไปถวายทานกับพระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง ในขณะนั้นองค์พระศาสดาในสมัยนั้นทราบวาระจิตของ พระโพธิสัตว์คือพระศาสดาองค์ปัจจุบันของเราว่าจะปรารถนาพุทธภูมิได้นัดกับสาวกสงฆ์เข้า ยิ่งกว่าเราอีกเข้าฌานสมาบัติเป็นเวลานานมากส่วนมนุษย์น้อยดังเราทั้งหลายเห็นองค์พระศาสดาผู้รับทาน มีความมุ่งมั่นตั้งมั่นแห่งสมาธิตัวเองก็เข้าฌานสมาธิสูงสุดลึกสุดแล้วปรารถนาพุทธภูมิคือพระพุทธเจ้าองค์ในอนาคต ด้วยกุศลแห่งสมาธิของผู้รับทานเมื่อกี้พระคุณเจ้าก็ได้นั่งไปด้วย เจ้าทั้งหลายก็ได้ทำสมาธิอันเป็นความสงบปรารถนาสิ่งใดความสำเร็จจะเกิดขึ้นเพราะจิตใสๆดวงนั้นแหละจะทำให้เกิดความสำเร็จอุปสรรคที่มืดมนมันจะสว่างส่องไปเลยดังนั้น ถูกต้องทำสมาธิก่อนถวายทาน เมื่อได้ถวายทานดีแล้ว ทุกท่านมาวันนี้ได้บุญทุกคน สวรรค์มี6ชั้นได้ไปทุกชั้นทุกคนทุกท่านแต่ระดับจะต่างกัน หากท่านเจ้าภาพกฐินหรือผู้ร่วมอนุโมทนาท่านใดมีจิตคิดว่าการถวายทาน กฐินทานในวันนี้หรือทุกๆบุญที่ทำมาเป็นสิ่งที่ดีควรสั่งสมบุญบุญใหญ่นี้จะเป็นของเราเราจะไปใช้บุญใหญ่นี้มีการสั่งสมเจตนามุ่งการสั่งสมบุญ เขาจะได้บุญระดับที่1เปรียบเสมือนชั้นจาตุมหาราช อยู่แล้วทุกท่านได้อยู่แล้ววันนี้ขอชื่นชมเทวดาชั้นจาตุมทั้งหลายนะ รักษาสวรรค์นะอย่าให้ตกสวรรค์เมื่อได้แล้วยังไม่พอ เขามีศรัทธาเขามีมืออันชุ่มจิตใจปราศจากความตระหนี่มีจิตจะให้ทานมีความเลื่อมใสในพระสงฆ์องค์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลายเขาไม่ได้มุ่งการสั่งสมมีจิตเสียสละมีใจยินดีแต่คิดว่าการให้ทานนี้เป็นการดีเป็นสิ่งที่เราควรให้ เป็นสิ่งที่เราควรจะให้เป็นสิ่งที่ดีจิตจะสูงขึ้นมาอีกเพราะไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้มุ่งการสั่งสมเขาจะได้ไปสวรรค์ชั้นที่สองคือดาวดึงส์ระดับที่สองสูงขึ้นมาอีก ที่มาวันนี้ก็เห็นเทวดาชั้นดาวดึงส์หลายคนหลายท่านแล้วอนุโมทนา ดึงต่อไปอีกดึงตัวเองขึ้นไปอีกไม่ได้มุ่งการสั่งสมไม่ได้คิดว่าบุญใหญ่จะเป็นของเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในทานให้ไปแล้วถวายพระคุณเจ้าไปแล้วก็สุดแล้วแต่พระคุณเจ้าจะพิจารณาเหมือนพระคุณเจ้าพระอาจารย์ได้บอกเรามีหน้าที่วางนะคือทอดไม่ใช่เอากระทะมาแล้วทอดกฐินนะ คือทอดคือวางเอาไว้พระคุณเจ้าพิจารณาแล้ว การให้ทานเป็นการดีไม่ยึดมั่นในตรงนั้นแต่คิดว่า ถ้าเราไม่ทำจะเสียประเพณี พ่อแม่ปู่ย่าตายายพาทำมาครั้งพุทธกาลนางวิสาขาก็เป็นบุคคลแรกพาทำกฐินทานมาถ้าเราไม่ทำจะเสียตรงนี้เราต้องทำเป็นหน้าที่บุญใหญ่สูงขึ้นมาอีกเขาจะได้ไปสู่ชั้นยามา อนุโมทนาเทวดาชั้นยามาไม่คิดว่าเป็นการสั่งสมไม่ยึดมั่นถือมั่นจาคะไปแล้วแล้วแต่พระคุณเจ้าจะนำไปใช้ตามเหตุปัจจัยไม่คิดว่าเป็นการดีไม่คิดว่าจะเป็นการเสียประเพณีแต่ เขาคิดว่าพระคุณเจ้าไม่สามารถจะหุงหาอาหารรับประทานเองได้เงินทองของขาวท่านก็ไม่สามารถจะหาได้เราทำงานหาทรัพย์ได้มีจิตเสียสละเราควรจะให้ท่านเป็นหน้าที่ที่เราต้องไปส่งเสริมด้วยจิตอนุเคราะห์สงเคราะห์ได้บุญสูงขึ้นมาอีกระดับที่สี่เปรียบเสมือนชั้นดุสิตธานี ไม่คิดว่าทานนี้เป็นการสั่งสมไม่ยึดมั่นในทานไม่คิดว่าเป็นการดีจิตสูงขึ้นมาอีก ไม่คิดว่าจะเสียประเพณีเพราะเราทำเป็นปกติอยู่แล้วยังไงก็ไม่เสียไม่คิดว่าทานนี้ท่านหาเองไม่ได้แต่จะให้ทานเหมือนฤาษีทั้งหลายเหมือนพระราชาที่ ไปเจอผมหงอกผมขาวของตัวเองแล้วตกรางวัลให้ช่างตัดผมมอบราชสมบัติให้ลูกชาย เสวยราชสมบัติต่อครองราชย์ต่อแล้วตัวเองไปที่ชายเขานั่งสมาธิเข้าฌานสมาบัติจะมีทรัพย์ส่วนหนึ่งติดตามไปบริวารทั้งหลายนางสนมอำมาตย์ทั้งหลายถ้าใครปรารถนาติดตามก็ยินดีจะทำงานต่อในวังก็ยินดีแล้วเข้าสมาธิมองการไกลว่าการที่เราได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นพระราชานี้เพราะต้องสร้างความดีเขาจึงนำทรัพย์นั้นแจกทานให้กับบุคคลทั้งหลายไม่เลือกว่าคนดีมีจนจากทิศทั้งสี่ใครได้ทราบข่าวก็ไปขอทรัพย์ท่านก็บริจาคด้วยความเต็มใจแล้วนั่งสมาธิภาวนาเข้าฌานเพื่อจะไปสู่พรหมโลกแล้วลงมาเกิดเป็นพระราชาอีกมองการไกลมากใครจะทำได้ แค่เห็นเส้นผมสีขาวก็สละราชสมบัติเขาก็ได้ทำอย่างนั้นเขาจะได้ไปชั้นที่ห้า นิมมานรดีอนุโมทนา ไม่คิดว่าเป็นการสั่งสม ไม่ยึดมั่น ไม่คิดว่าเป็นการดี ไม่กลัวเสียประเพณี ไม่ทำเหมือนฤาษีแจกทาน แต่คิดว่าทานในวันนี้ กฐินทานนี้ จะทำจิตใสๆ ทำใจให้เบิกบาน ถ้าจิตใสใจสว่างแล้ว จิตผ่องใสเอี่ยมอ่องดีแล้ว จะทำการสิ่งใด สิริวรรณสมบัติย่อมหลั่งไหลมาเบิกบานอิ่มอยู่ภายใน ขณะก่อนที่จะให้ทานก็ผ่องใส ขณะให้ทานก็ยินดี ให้ทานไปแล้วระลึกถึงก็ปลื้มปีติตลอดทั้งปีเลย ปีหน้าก็ใสขึ้นไปอีก เขาจะได้ไปสวรรค์ชั้นที่ 6 จะได้บุญระดับที่ 6 ปรนิมมิตวสวัตตี อนุโมทนา ให้ทานเพื่อเป็นการปรุงแต่งจิต ให้จิตอิ่มจิตปลื้มและไปนั่งสมาธิภาวนา เขาจะได้ไปสู่สวรรค์ชั้นพรหมโลก คือพรหมอีก 20 ชั้น ดังนั้นทานวันนี้เป็นเครื่องประกอบกับจิต เป็นเครื่องปรุงแต่งจิต กฐินเป็นกุศลใหญ่ใช่ แต่บุญใหญ่นี้ต้องมีสิ่งที่รองรับที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน อะไรเล่าคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่รองรับจิตนั้น รองรับบุญใหญ่นั้นก็คือจิตของท่านทั้งหลาย ต้องกว้างใหญ่ต้องผ่องใส เพราะกฐินคือแสงสว่าง ดั่งเพชรดั่งพลอย เพชรพลอยจะไปอยู่ในโคลนตมไม่ได้ ใจของผู้ถวายกฐินผู้ร่วมอนุโมทนาหรือผู้รับทานกฐิน ต้องผ่องใสสว่างเอี่ยมอ่องอยู่ บวกกับเพชรกับพลอยบุญใหญ่ในวันนี้ บวกกับธรรมของพระศาสดา ท่านผู้นั้นก็จะเป็นกฐินที่ประเสริฐเลิศล้ำถึงองค์พระศาสดา ถวายแด่สงฆ์แล้ว ขอท่านทั้งหลาย จงประสงค์ถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าประสงค์ถึงองค์แห่งกิเลสคือโมหะโทสะของตัวเอง มีคำถามมา ธงทั้งหลายที่ติดอยู่พระคุณเจ้า มีความหมายประการใดเนาะในทางธรรมะ จะมีนิทานเรื่องเล่าขอยกไว้ก่อน วันนี้พระคุณเจ้าจะขอกล่าว ธงทั้งสี่อย่างนี้เป็นนัยยะแห่งธรรม ประการแรกคือจระเข้ อยู่มุมไหนนี่จระเข้ อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี่ จระเข้ปากใหญ่ๆ ปากกว้างๆ คือความโลภ กินไม่รู้จักอิ่ม กินไม่รู้จักพอ ดังนั้นจระเข้นี่เอามาทานซะ ทานเข้ามาในกองกฐินซะ ให้ท่านอิ่มท่านพอ คือทานความโลภไปด้วยนะ อนุโมทนา มิใช่ยิ่งทานยิ่งโลภนะ ทานแล้วต้องไม่โลภ ดังนั้นจระเข้นี่เป็นเครื่องหมายแห่งความโลภ กินไม่อิ่มกินไม่พอ ทานออกไปในกองกฐินซะ ไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องยึดมั่นถือมั่น ไม่ต้องหวงว่าเป็นของเรา ประการที่สองต่อไปก็คือ ตะขาบ ตะขาบเป็นสัญลักษณ์แห่งโทสะความโกรธ กัดต่อยผู้ใดแล้วเจ็บปวดรวดร้าวที่สุด ดังนั้นโทสะก็คือนัยยะแห่งตะขาบ ก็อย่าลืมนะ วันนี้มาถวายกฐินทาน ก็อย่าลืมทานโทสะความโกรธออกจากใจไปด้วย อนุโมทนา ให้มีแต่ความเมตตาปราณีต่อไป นางอัปสร อันนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสวยงาม แน่นอนที่สุด ท่านผู้ถวายกฐินหรือร่วมอนุโมทนา ผ้าไตรจีวร ทำให้มีผิวพรรณผุดผ่อง จะแต่งกายหยิบจับเสื้อผ้าชุดใดออร่าเกิดขึ้น แม้จะเฒ่าจะแก่ใส่เข้าไปได้ทรวดทรงดูดี ออร่าเพียรเกิดเพราะพระคุณเจ้าได้ใส่ได้ครอง เจ้าทั้งหลายใครมาเห็นก็เกิดด้วยตาฉาแววออกมา ปีติเพิ่มมากขึ้น เลื่อมใสมากขึ้น ป้องกันเหลือบยุงลมแดด อานิสงส์นี้จะให้เป็นคนที่มีทรวดทรงสวยงาม และมีเสื้อผ้าใส่ไม่ขาด มีเยอะจนได้แจกได้ทาน แต่อีกหนึ่งนัยยะความสวยงามนี้ก็เป็นโมหะ เป็นความหลง ก็อย่าลืมทานความหลงไปด้วยนะ อนุโมทนา ประการสุดท้าย เหลืออะไร เหลืออะไร เหลือเต่าใช่ไหม ทบทวนช่วยกันคิดให้มีส่วนร่วมในการสนทนา ประการสุดท้ายคือเต่า ส่วนเต่านี้ตามประสบการณ์ที่พระคุณเจ้าอยู่กับองค์หลวงปู่พุทธา พุทธมาบอกมาตลอดว่า ง่ายๆเลยยุทธศักดิ์ เต่านี้คืออายตนะทั้งหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เห็นไหม เต่ามีสี่ขา แล้วก็มีหัวก็มีหาง ให้หดเข้ามา ให้มีสติติดตามดูตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ แล้วความโกรธ ความโลภ ความหลงจะเข้ามาไม่ได้ สัญญาณส่งมาแล้วบอกว่าพระคุณเจ้าอย่าพูดนาน ดังนั้นวันนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อน ทางโลกทางธรรมแชร์กันไปเนาะ ไม่ใช่ว่าทางธรรมจะเหมาคนเดียว ยินดีชื่นชมวันนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์ พร้อมทั้งพระคุณเจ้าผู้ทรงศีลทรงธรรมทุกๆองค์ ขอเป็นตัวแทนแห่งสงฆ์รับความประสงค์ บุญกฐินทานนี้ส่งถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า อรหันตสาวกทั้งหลาย ดังที่ปรารถนาความสำเร็จทางโลก ความสำเร็จทางธรรม จงเพียรเกิดทุกท่านทุกตนทุกคน จงทุกประการเทอญ